ค่ะ
มาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าคุณผู้ชมค่ะพักเรื่องเครียดไปมาเรื่องที่เครียดกว่าเดิม
อ้าวเดี๋ยวเขามีแต่ต้องเบาสมองสิให้ไม่เครียด
เครียดกว่าเดิม คุณเครียดกว่าเดิมจริงๆเพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ยนะไปลงพื้นที่ลงภาคสนามและไปสัมภาษณ์เพราะว่า
จริงเหรอ
PR เนี่ยนะหรือว่าค่ายเพลงเนี่ยเขาเชิญนักข่าวไปแถลงข่าวงานเปิดอัลบั้มค่ะของน้องทอย The Toys หลังจากห่างหายจากวงการเพลงไป2 ปี น้องให้สัมภาษณ์น้องพูดนะในการแถลงข่าวเนี่ย ไม่รู้เรื่อง <laughs> งงจริง
เดี๋ยว เขาไม่ได้พูดภาษาไทยเหรอคะ
ไม่รู้เรื่อง น้องพูดภาษาไทยแต่น้องอาจจะพูดเข้าใจยาก
ไปรายการ T-Pop อะไร
รายการอะไรเราก็จะงงๆนิดนึงนะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าทีมข่าวของเราเนี่ยได้แกะข้อความมาแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวให้ฟังด้วยนะหลังจากที่น้องเนี่ยห่างหายจากวงการเพลงไป2 ปีเต็มๆหลายๆคนก็ถามเลยค่ะว่าหายไปไหนทอยถามว่าคิดถึงเพลงไหมทอยบอกแบบนี้เลยค่ะว่าคิดถึงทุกอย่าง
อืม
รู้สึกว่ามันไม่ได้นานเลยครับแต่ก็หายไปกับโควิดด้วยเล่นเกมอยู่2 ปี
โอ้
กินข้าวบ้างไหมน้องทอย เล่นเกมไป2 ปีแต่ก็ทำงานด้วยแต่เราก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลก็เลยไม่ค่อยได้อัพรูปลง
อืม
เข้าใจเวลาคนเล่นเกมหรือคนอยู่บ้านเนี่ยรูปมันไม่ค่อยแตกต่างกันเขาก็จะไม่ค่อยกล้าลงรูปอื่นๆรูปมันก็จะไม่มีให้ลงแต่พอวันที่ลงไปคนก็ทักมาเยอะมากตกใจเหมือนนึกว่าหนีไปเลยแล้วที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นโซเชียลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าชีวิตผมเนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนใจแต่สัญญาว่าจะกลับมาเล่นโซเชียลให้มากขึ้นต่อจากนี้ไปผมจะไม่หายไปแล้วแน่นอกจากเล่นเกมก็ดูหนังทั้งวันถือว่าได้พักผ่อนด้วยบ้านผมเนี่ยมี3ชั้นเราอยู่กันชั้น3คนเดียวปลูกหญ้าไว้แต่ไม่ได้รดน้ำอันนี้นะคุณผู้ชมจินตนาการว่าน้องนั่งแถลงข่าวเรื่องของอัลบั้มอยู่
ใช่ อืม จ้ะ
น้องเริ่มพูดเรื่องบ้านชั้นที่3น้องอยู่ชั้น3คนเดียว ปลูกหญ้าไว้แต่ไม่ได้รดน้ำหญ้าตายเศร้ามากๆแต่แฮปปี้มากเพราะไม่ได้ไปไหนแต่ที่เห็นว่าหายไปนั้น พักผ่อนมานานจริงๆก็ทำเพลงไว้100 เพลงแต่ว่าใช้ได้ประมาณ 3-4 เพลงเท่านั้น ส่วนกลับมาเพราะค่ายเนี่ยอยากให้ปล่อยเพลงบ้างเพราะเขากลัวว่าผมเนี่ยจะติดเกมไปมากกว่านี้ผมว่าผมตื่นเต้นไหม ถามว่าผมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหม
หลังจากปล่อยเพลงแล้วก็ติดอันดับคือเราไม่ค่อยได้สนใจอะไรพวกนี้แล้วเราทำเพลงเพราะมันสนุกดีความกังวลของเราเวลาทำเพลงออกมาก็แค่กลัวค่ายว่าจะไม่ชอบเท่านั้นเองนอกนั้นสบายสบายส่วนชื่อเพลงค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกแบบนี้เลยเพลงเขาชื่อวายลดา
อุ๊ย
วายลดาเนี่ยมาจากไหนรู้ไหมน้องทอยน้องทอยบอกแบบนี้คุณผู้ชมขาว่าก็แรงบันดาลใจมาจากการนั่งกินไวน์
เออมาจากไหนอ่ะ วะจิบไวน์
นั่งจิบไวน์แล้วก็เห็นผู้หญิงเห็นหญิงสาวนั่งจิบไวน์อยู่ก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาวายลดา
เออ เออ แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
ที่มา
ที่มาค่ะวายลดาแต่ถ้าดิฉันไปเห็นคุณตั้งโอเนี่ยคุณตั้งโอก็จะมีชื่อเพลงใหม่ทันทีเหล้าขาวละดา
เอ อ
เหล้าขาวละดา
เบียร์
กงละดาเป็กละดา
โถแม่คุณ
แบบนี้ได้ไหม
ดูแบบว่า hardcore มากเลยอะ
น่ารักแล้วเพลงเขาติดอันดับแล้วนะนี่ฟังไปปุ๊บติดหูเลยติดหูซ้ายทะลุหูขวาแล้ว
เหรอคะ อ่ะเดี๋ยวต้องไปเปิดฟัง ไม่ได้ถ้าติดหูซ้ายก็อยู่หูซ้ายเออแต่ต้องบอกว่าแปลกมากเลยอะกับการสัมภาษณ์เขาครั้งนี้ต้องกลับไปโฟกัสเรื่องย่าเขาอะ
ย่าเนาะ
เออพอเขาพูดอะไรมาต้องจำได้แต่เรื่องโถ
ไม่ได้รดน้ำต้นไม้เพราะอยู่ชั้น 3อยู่ชั้น3คนเดียวเล่นเกมไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ถ่ายรูปเลยไม่ลงโซเชียลรดน้ำไม่ได้รดย่าเลยตา
ไม่ได้รดน้ำย่า ย่าตายเศร้าเสียใจแต่ก็
<laughs>
happy เพราะว่าได้พักผ่อน
ใช่ ใช่เขาบอกว่าน้องทอยเนี่ยต้องมาเจอคนหนึ่ง
ใคร
พี่มีต้องเจอกับปามมี่
อุ๊ย
สักคอนเสิร์ตหนึ่ง
ไม่หรอก
คอนเสิร์ตนั้นประมาณ20ชั่วโมง
เตรียมอุ๊ยแต่เก่งเนาะเขาเตรียมเพลงไว้ตั้งเป็นร้อยเพลงเลยอะ
เตรียม ใจได้ 3-4 เพลงนี่สิ
3ใน 4ของร้อยอะโอ้โห ก็ยังไงก็ต้องดูแหละว่าคุณภาพมันต้องแบบแน่นครับเพลงแน่ๆเพราะว่า
ใช่
เนาะกว่าจะกลั่นกรองออกมาได้ อะแต่ว่าอารมณ์ศิลปินเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเหมือนกัน
ชอบนะเขามีความเป็นตัวของตัวเองเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเขาจะมีความสุขในแบบของเขา
ฉันจะพาเธอลอย
น่า
ลอยลง
วายด้วยวายกินวายด้วยต้องมีวายด้วยวายละดานิดนึงนะอ่ะไปหาฟังเพลงกันได้ค่ะสำหรับเพลงวายละดาจุก
ลอยลอยละดา
Spotify รวมไปถึงคลื่นวิทยุทั่วประเทศตอนนี้เปิดฟังกันได้เลยค่ะ
จ้ะ